สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องพุทธจะมาทำอะไรครับ
ไอเดีย
ไข่เจียวอะไร
ไอเดียวไว้
ไข่เจียวพระอาทิตย์ครับ อ้าวขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งเทน้ำมันใส่ลงไปพอแล้ว เทน้ำมันส่งลงไปในกระทะ อึ๊บ อ้าว ติดเตา ติดเตาครับลูกติดเตา
เด็กเตาไม่รู้เรื่องเด็กเตาเลย
อืม อ้าวแม่บอกว่าไงติดเตาทำไง
อุ้ยมือมันลื่นอ่ะ
มือขวา มือขวาลูก ติดเตา กดลงไป เยี่ยม แล้วผ่อนลง โอ้โห นี่หกขวบติดเตาเองเป็นได้แล้วเก่งมาก อ้าว รอแป๊บนึง เอาข้าวมาใส่
อ้าว
เดี๋ยวแม่ใส่ข้าวให้ น้องพุทธชอบกินไข่เจียวพระอาทิตย์ไหมครับ
ออกมาโคตรร้อนเลย
ทอดเลยเลย เพราะว่าใครทำ เพราะว่าทำเอง <laughs> อ่า โอเค อ่า บี้ บี้ก่อนลูก บี้ก่อน
เออพี่
โอ้ น้ำมันมันทำไมเยอะจัง เดี๋ยวแม่ตักน้ำมันออกให้ก่อน ปิดฝาด้วยลูก ใช้ทุกครั้ง ปิดฝาทุกครั้ง เย่ เก่งมาก
เราไม่คิดจะก่อยจะ
เดี๋ยวพุทธจะเทไข่ลงไปในไข่กระทะ อ่า เร็ว เทไข่ลงไป อ่า เอาจาน ตอนนี้เราปิดเตาให้เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ไป เทลงไปเลย เบาๆนะลูก เออ อย่างนั้นแหละ โอ้โห นี่มันมืออาชีพชัดๆนะเนี่ย อ่ะ เทลงไปให้หมดเลย เทลงไปให้หมด น้ำมันเยอะไปนิดนึง ไม่เป็นไร อ่า เมื่อกี้ปิดเตาไปนะคะ อ่า ไหนแม่ดูซิหมดยัง อ่า หมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเกลี่ย อ่า ติดเตาอีกรอบนึง ติดเตาอีกรอบนึง โอ้ย อย่า อย่าก้มหน้าลงไปใกล้ๆ ลงไปยืนบนร่อง ติดเตาอีกครั้ง อ้าว ดับ เอาใหม่นะ อ่า ปิด ติดเตาทำไง เออ อ่า โอเค เอาลงอีกลูก เอาลงอีก เอาลงอีกหมดยัง ลงสุดยัง เออ เยี่ยมมาก ทีนี้ก็ ยืนรอ ห่างๆ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ เยี่ยมมาก อันนี้น้องพุทธก็กำลังทำอะไรครับ ยืนอะไร
ยืน
ยืนรอ <laughs> อย่าเล่นตะหลิวสิ ไข่เจียวพระอาทิตย์น้องพุธไหม้นิดนึงนะครับน้องพุธชอบไหม
ออกมากเลย
ชอบไหมไหม้กรอบๆใช่ไหม
น้องไม่ชอบกรอบกรอบ
<laughs> อ้าวใครชอบพี่เซน
ที่จะแบบหาย
อ๋อพี่เซนต่างหากพี่เซนชอบนุ่มๆอ้าวปิดไฟน้ำมันโดนมือ เยี่ยมแล้วรอแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันตราย
น้องไปชิฟฟี่ได้ไหม
เสร็จแล้วครับอันนี้เอาตักขึ้นมาให้นะคะ โอเค อันนี้ค่อนข้างจะห่วงนะคะวันนี้ก็ตีป้อมอยู่พี่เซนอู้นี่อะไรเนี่ยหมาน้อย อย่างนี้อร่อยไหมครับพุทธกำลังกินครับพี่เซนครับ อืม อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
ฝีมือตัวเอง